ชีวิตล่าสุด คู่สมที่ห่างกัน 12 ปี ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน โลกมีอันต้องฮือฮา กับกระแสข่าวความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัย ระหว่างนักร้องหนุ่ม จางมู่อี้ และสาวน้อย อาคามามิกิ หรือชื่อจีนคือ จางเชียนซุน ซึ่งประกาศคบหากัน ในขณะที่ฝ่ายชายอายุ 24 ปี และฝ่ายหญิงมีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น จนบัดนี้เวลาผ่านไป สาวน้อยมิกิในวันวานได้โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แต่ดูเหมือนว่าหัวใจของเธอจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง โดยจางมู่อี่กับมิกิได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยขณะนี้ฝ่ายชายมีอายุ 32 ปี ขณะที่ภรรยาสาวของเขาอายุ 19 ปีแล้ว แม้จะต้องเผชิญกับความไม่เห็นด้วยจากคนหมู่มาก แต่พวกเขาก็เลือกจะฟันฝ่าทุกอย่างไปด้วยกัน พิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าความรักครั้งนี้เป็นของแท้